จ้าเอ เด็กๆวันนี้มาเจอกับคุณครูแก่นนะ แต่เอ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรียนเรื่องการสังเกตไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแก่นก็จะพาเด็กๆมาสังเกตเช่นกันค่ะแต่ว่าจะพาเด็กๆไปสังเกตอะไรนะ อ่าอยากรู้สิคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์เด็กๆอยากไปไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากไปนะ ตามคุณครูมานะแล้วเด็กๆดูด้วยนะคะว่าในสวนสัตว์ที่คุณครูพาไปมีสัตว์อะไรบ้างแล้วก็เด็กๆจะต้องสังเกตดีๆนะ ว่าลักษณะของสัตว์ในสวนสัตว์นั้นเป็นแบบไหน พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆตื่นตามคุณครูมาเลยเรามาเจอสัตว์ตัวแรกแล้วนะเด็กๆดูนะคะ ว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย ครูวาด ตัวนี้นะเป็นตัวที่น่ารักเขามีตาน้อยๆค่ะเขามีปาก มีหนวดด้วย สิ่งสำคัญเลยเขามีเขาค่ะ ตัวอะไรนะเด็กๆเคยเห็นไหม เด็กๆอย่าเสียงดังนะ ถ้าเสียงดังเดี๋ยวสัตว์จะตกใจนะคะ สัตว์ตัวแรกของเราเราไปเจอแพะค่ะ เด็กๆเคยเห็นแพะไหม นี่ ตัวที่หนึ่งสังเกตดีๆนะว่าแพะหน้าตาเป็นยังไง ต่อไปนะคะเราจะไปดูสัตว์ตัวที่สองกัน ตัวนี้เด็กๆระวังดีๆนะค่อยๆเดินนะคะเพราะว่าสัตว์ตัวนี้ค่อนข้างดุร้ายค่ะ ไม่ชอบเด็กเสียงดังนะเราค่อยๆเดิน ดูนะคะว่าจะเป็นตัวอะไร ตา มีตาใส่ จมูก ตัวที่สองก็คือเสือนั่นเอง เดินดีๆนะคะเสือตัวนี้ค่อนข้างดุร้ายนะคะต่อไปเราจะเดินเข้าไปอีกนะคะเข้าไปสัตว์ตัวนี้ก็ดุร้ายเช่นกันเลยเด็กๆดูดีๆนะค่อยๆเดินนะคะ สัตว์ตัวนี้สังเกตดีๆนะ ว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไรนะ มีหนวดเหมือนเสือเลย แต่ว่าเขาหัวฟูนะคะ หัว ตัวอะไรคะเด็กๆ สิงโตเจ้าป่านั่นเอง เป็นไงคะ เราเจอสัตว์กี่ตัวแล้ว เด็กๆสังเกตลักษณะของสัตว์ไว้ดีๆนะคะ คุณครูจะพาไป ต่อแล้วนะ พร้อมหรือยัง ไปแล้วนะ มาเจอตัว ตัวนี้เขาตัวโตแต่เขาใจดีค่ะ ดูซิว่าเป็นอะไรเอ่ย เขามีงวงยาวๆ เริ่มเด็กๆเริ่มรู้แล้วว่าคืออะไร เขามีงา เขามีหูใหญ่ เขามีตาเล็กนิดเดียว แต่เขาตัวโต เขาใจดี เขาไม่ทำร้ายคนนะคะ เรามาเจอช้างค่ะ ช้างนะคะ ช้างตัวโตใจดีตัวนี้นะ เด็กๆสังเกตช้างดีๆนะ คุณครูจะพาไปดูอีกหนึ่งตัว ตัวเนี้ยแอบมาอยู่ในสวนสัตว์ค่ะ เป็นตัวน้อยๆวิ่งไปวิ่งมานะคะ วิ่งเร็วมากเลย มีเสียงร้องจี๊ดจี๊ด มีจมูก นี่ ตัวอะไรเอ่ย เด็กๆอาจจะเห็น เห็นอยู่แถวไหนนะ ตัวนี้ ตัวอะไรคะ อ๋อ เป็นตัว เป็นหนูนั่นเอง เป็นไงคะเด็กๆ สวนสัตว์ที่คุณครูไปมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะ มีอะไรคะ มีแพะ มี เสือ มีสิงโต มีช้างใจดี แล้วมีตัวอะไรนะมัน มันแบบวิ่งตัวน้อยๆวิ่งไปร้องจี๊ดจี๊ดตัวอะไรคะ อ่า หนูน้อยนั่นเองคือตัวหนูนะคะ อ่า คุณครูขอทดสอบเด็กๆหน่อย ว่าเด็กๆจะจำลักษณะของสัตว์ที่คุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวได้ไหม ว่าลักษณะแต่ละตัวเป็นแบบไหน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้มาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เด็กหยิบ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดมาแล้ว เด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยนะ ดูสิคะ เจอหรือยังเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเจอแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆเห็นไหมคะว่าหน้านี้เขาจะมีรูปสัตว์เหมือนที่คุณครูพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์มาเมื่อกี้เลย แต่ว่าตัวกับหน้าเขาอยู่ห่างกันมากเลย เราต้องพาเขาไปอยู่ด้วยกันนะ เด็กๆรูปแรกเลยเห็นไหมคะ หน้าแรกหน้าตัวนี้นะคะ อันนี้เลย เด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้คือแพะค่ะ เด็กๆดูซิว่าตัวของแพะอยู่ไหนเอ่ย ตัวที่หนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวที่สองใช่หรือเปล่า เด็กๆบอกไม่ใช่คุณครู ตัวไหนคะ ตัวไหนคะ โอ้โห เด็กๆนี่เก่งมากเลย ตัวที่สี่ใช่ไหมคะ เด็กๆโยงเลยค่ะ และโยงเส้นมาหากันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เด็กๆดูนะคะ น้องเสือค่ะ พี่เสือ พี่เสือเขาเป็นพี่ เขาดุร้าย ตัวนี้เสือตัวนี้ ตัวของเขาอยู่ไหนเอ่ย เล็บเขามีจุดดำๆเห็นไหมคะ เด็กๆ มีลวดลายด้วย ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา อุ้ย เด็กๆบอก หนูจำได้ ตัวสุดท้ายเลยค่ะคุณครู เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆโยงเส้นมาเลยนะคะ โยงมาหากันเลย ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ แน่ เด็กๆรู้เลยว่าตัวนี้คือสิงโตเจ้าป่านั่นเอง สิงโตอยู่ไหนนะ ตัวของสิงโตอยู่ไหนเอ่ย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆบอกคุณครูอยู่ตัวที่สอง ลากเขาไปหาเลยค่ะ เด็กห้องนี้เก่งจังเลย แสดงว่าสังเกตสัตว์ที่คุณครูพาไปเที่ยวได้ด้วย ต่อไปค่ะ ตัวน้อยๆ ตัวนี้ค่ะ หนูค่ะ หนูที่คุณครูบอกว่า มันวิ่งไปมาเสียงร้องจี๊ดจี๊ด ตัวอยู่ไหนนะ อ๋อ คุณครู อยู่ตัวที่สาม เก่งจังเลย เด็กห้องนี้ อ่า ต่อไปพี่ช้างใจดีค่ะ พี่ช้างใจดีอยู่ไหนคะ อ๋อ เด็กๆบอกว่าพี่ช้างอยู่ตัวข้างบนเลย ตัวโตแต่ใจดีใช่ไหมคะ เด็กๆโยงเลยนะคะ ถ้าเด็กๆได้แล้วนะคะ คุณครูให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแก่นลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย